สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาเล่าเรื่องสำคัญให้ฟังนะครับในการปลูกไม้ผลหรือไม้ยืนต้น ซึ่งหลายคนคิดว่า ยิ่งฝนตกเยอะรดน้ำเยอะๆเนี่ยต้นไม้ยิ่งโต ยิ่งดีอันที่จริงก็ถูกครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าน้ำขังโคนต้นบ่อยๆ เหมือนในสวนผมเนี่ยผมต้องรีบทำร่องระบายน้ำออกนะครับ ถ้าปล่อยให้น้ำขังบ่อยๆโดยเฉพาะในกรณีที่ฝนตกหนัก รับรองมีปัญหาแน่นอนครับ4ปัญหาหลักที่ผมสรุปมาให้ฟังเลยก็คือ 1ละ ถ้าเกิดน้ำขังโคนต้นนะครับปัญหาแรกที่ต้องเจอก็คือรากขาดอากาศหายใจครับ ก็คือพื้นดินมันแฉะเกินไป น้ำจะไปแทนที่อากาศในดินนะครับ รากหายใจไม่ได้ รากพืชก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับคนจมน้ำผลก็คือรากเริ่มมีปัญหา แสดงออกที่ใบ นะครับ ใบเริ่มเหลืองต้นเริ่มโทรม เพราะฉะนั้นต้องรีบระบายน้ำออกนะครับ ปัญหาที่2นะครับถ้าปล่อยให้น้ำขังโคนต้นนานๆเนี่ย แน่นอนว่าเชื้อรามาแน่นอนโรคพืชต่างๆมาแน่นอนโดยเฉพาะ โรครากเน่าโคนเน่าซึ่ง จะแสดงออกที่ใบก่อนเหมือนกันใบจะเริ่มเหี่ยว ต้นจะดูเหมือนขาดน้ำทั้งที่ดินมีความชื้น ดินยังเปียก สุดท้ายก็จะตายในที่สุดเสียเวลาครับ ต้องรีบขังน้ำออกนะ ส่วนปัญหาที่3ครับที่จะตามมา ถ้าเราปล่อยให้มีน้ำขังโคนต้นนานๆก็คือธาตุอาหารต่างๆเนี่ยจะเกิดความเสียสมดุล ก็คือถ้าเกิดว่าน้ำ มีมากเกินไป นะครับ ไนโตรเจนหายแน่นอน อีกทั้งพวกจุลธาตุอย่างเช่นเหล็กแมงกานีส จะเกิดการละลายตัวสะสมมากเกินไปจนเป็นพิษต่อราก และก็แสดงออกที่ใบเหมือนเดิมใบจะเริ่มเหลืองซีด ต้นไม่สมบูรณ์เกิดอาการใบหงิก ปีที่แล้วผมก็เจอผมไม่ได้ระบายน้ำออกนะครับมีอยู่หลายต้นแต่ก็แก้ไขทันสุดท้ายครับปัญหาอย่างที่4ที่ต้องเจอก็คือ ต้นไม่โตครับผลผลิตลดลง ก็คือราก ไม่แข็งแรง ก็คือรากเน่าทยอยเน่าต้นอาจจะไม่ตายทันทีแต่จะ ดูดซับดูดซึมธาตุอาหารได้ไม่เต็มที่ สุดท้ายก็แสดงออกที่ใบเหมือนเดิมใบเริ่มเหลือง แล้วก็เกิดอาการใบร่วงโตช้า แต่ถ้าเกิดอาการแบบนี้ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยยังแก้ทันนะครับก็คือ ให้รีบระบายน้ำออกถ้ามีพวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็ทำการฉีดพ่นรอบโคนต้นได้เลยนะครับ หรือฉีดที่ใบก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะละลายรดที่รากนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คืออย่าให้น้ำขัง โคนต้นบ่อยเกินไปขังบ่อยได้แต่อย่าให้นานนะครับสำหรับคนที่ปลูกไปแล้วไม่ต้องรื้อไม่ต้องตัด หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรหาพื้นที่ปลูก ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น แต่ไม้ยืนต้นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางชนิดเนี่ยก็ชอบน้ำขัง แต่ไม้ผลเนี่ยเป็นปัญหาเลยก็คืออย่าปล่อยให้น้ำขังโคนต้นนานนะครับ ให้ระบายออกอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะในหน้าฝนนี้ ปัญหานี้ผมเคยเจอมาแล้วเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ ก็ทำให้เกิดความเสียหาย ก็เลยหาข้อมูลแล้วก็รีบ จัดการหลายปีแล้วแหละ ทุกวันนี้จุดนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้นก็มีความสมบูรณ์เหมือนเดิม เพราะว่าผมรีบระบายน้ำออก แค่นั้นเองครับ อย่ามองข้ามในจุดที่ เล็กๆ เพียงเท่านี้ ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง ระวังอย่าให้น้ำขังนานๆ มันจะเกิดความเสี่ยงความเสียหายตาม 4 ข้อที่ผมสรุปมาให้ฟัง ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม